สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสิบแปด ครับผมครับคลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องเนาะชุดที่สองนะครับผมเพราะว่า คลิปก้อนหน้านี้ก็ลงไปแล้วชุดหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับให้พี่น้องพี่ได้เบิ่งแยกคลิปเด้อครับผมเพราะว่าก็มาแชร์กับจะฝ่าลงให้กับพี่น้องพี่ครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับ ในคลิปนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่ประกาย อาจารย์ประสิทธิ์ที่ว่าเพิ่นจะประกบคู่ให้เด้อครับผมแล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ที่เพิ่นส่งมาให้ที่หลังครับผมครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนชุดที่สองกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมตำลาวรวมเซียนชุดที่สองครับผมครับ ชุดแรกลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะนี่ชุดที่สองเด้อครับผมครับ พี่ประกายว่าหันเขาหลักสิบแปดบนเลยครับพี่น้องเนาะหลักสิบบนเข้าที่แปดครับผม งวดนี้หลักสิบบนได้หกกับเจ็ดเน้นไปที่เจ็ด ชุดประกบหลักหน่วยสองกับสามนี่หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสาม เน้นเจ็ดสองครับผม เม็ดเดียวสามตัวเก้าเจ็ดสอง ครับถ้าพี่น้องที่บ่มักเจ็ดสองกับเก้าหกสองเก้าหกสามเก้าเจ็ดสามนี่แหละครับผมสี่คู่ อาจารย์ประสิทธิ์ คลิปแรกนี่ก็คือให้ตา หลุดหลักหน่วยหกกับห้าครับผม
อืม
เพิ่นก็เลยมาประกบคู่ให้เด้อครับผม
ผู้ทุนหน่อยเนาะ
ครับผม ก็คือเน้นหกครับพี่น้องหลักหน่วยล่าง แปดหกหนึ่งหกสามหกเก้าหกสำหรับทุนหน่อยเด้อครับผมครับถ้ามี ทุนหลายก็คือหลุด ตามสเต็ปเลยครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ตัวรองห้าก็จะมีแปดห้าหนึ่งห้าสามห้าและเก้าห้าครับ กันเบิ้ลห้าห้าและหกหกครับ อาจารย์ม่วงหวานหลักหน่วยเข้าที่เจ็ดครับผมมหัน อาจารย์ม่วงหวาน งวดนี้เพิ่นให้เด่นเก้ากับหก ครับเป็นหลักหน่วย สองตัวบนล่าง หกเก้าหนึ่งหก ห้าเก้าห้าหกครับผม นี่คือแนวทางตัวเลขของอาจารย์ม่วงหวานเพิ่น ขึ้นเวทีงวดว่างหันครับพี่น้องเนาะเขาหลักหน่วยเจ็ดครับผมครับ
น้อยคือเอายากแท้
นี่ละเลขสิออกในนี้ละมั้งเอายาก ตำลาวป้าดาครับผมเลขวินเจ็ดอ่าสองเจ็ดสามสี่หนึ่งห้า สองเจ็ดสามสี่หนึ่งห้าเด่นสองเจ็ดสามครับผมเน้นไปที่สองกับสาม สองตัวเน้นเน้น สองสามสองเจ็ดสามเจ็ด สองสี่สามสี่และเจ็ดสี่ครับผม กันเบิ้ลกับชิมี่สองสองสามสามสี่สี่เจ็ดเจ็ดครับพี่น้อง
แต่ว่าเท่าคลิปก่อนหน้านั้น เบิ่นหลายเดิ เพิ่นย้านแล้ว
ครับ
อาจจะ มันบ่เบิ่นโดนอ่ะนะ
แม่นตามเซียนเพิ่นกันเพิ่นมีข้อมูลเนาะสถิติ
ค่ะ
พ่อจอยครับผม งวดนี้ได้เก้ากับสอง เก้าสี่สองเจ็ดเก้าห้าสองแปดเก้าหกสองเก้าและเก้าเจ็ด เน้นไปที่ เก้าครับผม ครับเน้นไปที่เก้า เซียนบุรีรัมย์เพิ่นมาใหม่เด้อครับผมครับ
อืม
เพิ่นส่งให้เบิ่งคือกันเขาครับพี่น้องว่าหัน ครับงวดนี้วิ่งบนล่างหกกับเจ็ดเน้นหกครับ สองตัวบนล่างหกสามเจ็ดสอง ห้าสี่เจ็ดสี่ห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ดสามสอง รู้สึกว่าจะส้นหลายสำนักอยู่ครับผมนี่ แล้วก็สามตัวบนแปดหกสามเจ็ดหกสาม เก้าหกสาม เป็นให้สี่ตัวน้ำเด้อครับพี่น้องสี่ตัว หนึ่งแปดหกสามสี่แปดหกสามเน้นแปดหกสาม นี่นะครับ เอา มีพิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับเลข ทะเบียนรถนำเชียร์กับบ้านเลขที่รวมไปถึง บ้านเลขที่พ่อใหญ่นำเอานำเชียร์
ฝัน ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ก็สิเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่แม่นให้เพิ่นเบิ่งอันนี้เด้ ให้เพิ่นเบิ่งป้ายทะเบียนรถ
ครับ
เว้ากับพี่ประกายตั้งแต่ตื่นตั้งแต่ตีห้าพุ่นค่ะท่านผู้ชม เอ่อน้ำเชี่ยเคยเบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นฝันว่ารถหายรถไฟไหม้ เกี่ยวกับรถเนี่ยนะรถเจ้าของอะรถรถใหญ่อะ
ครับ
อันนี้เบิ่งอยู่ในเห็นที่ว่าผู้เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
เอ่อ น้ำเชี่ยฝันว่า หัวรถเมื่อคืนนี่ หัวรถแม่เฒ่า
ทั้งหนาวไง
ไฟไหม้
ครับ
ค่ะไฟไหม้บัดนี้ให้ว่าฮ้องว่าซั่นนี่ค่ะฮ้อง บัดนี้ เฮาสตาร์ทรถไว้แม่เฒ่ามันเลยฮ้อนแหม มันเลยไหม้ขึ้น บาดนี้ นำเชียก็เลยว่าหมู่เจ้ามีสายยางบ่บาดมีแม่หญิงผู้หนึ่งแล่นออกมา มีแม่หญิงวัยกลางคนพู้นน่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นแล่นเอาสายยางมาสีด ไฟก็ดับ บาดนี้รถก็กลับขึ้นมาเป็นสภาพเก่าแหม
อืมปกติ
ก็แปลกอืมบ่ได้ดำบ่ได้หยังแหมค่ะท่านผู้ชม หมายว่าไฟลุกท่วมหัวรถโอ้ค่ะ ให้ว่าตกใจคักเมื่อคืนเนี่ย บันก็เลยบอกกับพี่ประกายพี่ประกายได้บอกว่าให้เอา แปดเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์เพิ่นว่าจังซี่
อืม
ค่ะแต่ว่าเลขบ่มีเก้าอยู่นี่นะ ค่ะ ถ้าพูดถึงว่า อาจารย์หลายๆท่าน จังซี่
เจ็ดสามนี่
ป้าดาจังซี่เท่า เจ็ดสามเนาะ
ครับ
แต่ว่าเจ็ดสามมันออกไปแล้วเนาะ
แม่น
มันออกเจ็ดศูนย์นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะคือพี่ประกายว่า
ครับ ติดไว้นำจักหน่อยครับผม
ค่ะหรือว่า แปดเจ็ดก็ออกแล้วหันเนาะ
สามแปดนี่ก็บ่ทันได้ออกเดะ
ค่ะ
ครับ
บ่ได้ไหมอยู่เฮียนเด้อค่ะไหมอยู่ปั๊มน้ำมันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
ครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวชุดที่สองครับผมครับบ่ว่าจะเป็น พี่ประกายอาจารย์ประสิทธิ์ครับผมหรือว่า อาจารย์ม่วงหวาน กับมี่เพิ่นมาใหม่กับมี่ครับพี่น้องอาจารย์เซียนบุรีรัมย์ครับและก็ เลขความฝันน้ำเชียน้ำครับพี่น้องเนาะเลขความฝันน้ำเชียน้ำครับพิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม ครับนี่ก็เป็น แนวทางตำลาวรวมเซียนชุดที่สองครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ น้ำเชียพารวยกะขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีครับผมในงวดวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสิบแปด ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะเผื่อมีที่เด็ดจังไหนเดี๋ยวมีเวลาจะมานำเสนอพี่น้องพี่อีกครั้งหนึ่งครับผมมื้อนี้ก็ ถึงงานแต่งอูน้ำชัยนำครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ